มาตามนัดอีกแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่อยู่หน้าช่องเลยครับ กลับมาเจอกับก้าววางบอลเช่นเคยนะครับ ผลงานเมื่อวานตัวที่ก้าววางไว้ให้ในครอบครัว แตกกระจุยกระจายครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสเต็ปหรือว่า VVIP ตัวเดียวเองสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้แบบนี้นะครับ อยากได้แนวทางเพิ่มเติม ปัดขวาครับ ทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวก้าวได้ครับ รับประกันมีกำไรก่อนนอนทุกคืนครับสำหรับค่ำคืนนี้ก้าวเลือก1ทีมเน้นมาแบ่งปันเช่นเคยครับ ไปดูกัน สำหรับวันนี้เราอยู่กันในเวลา 8 โมงเช้าที่สนามฮาร์ดร็อกสเตเดียมสหรัฐอเมริกาครับ ในศึกฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์ครับ ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกเจอกับโบคาจูเนียร์สถิติ 5 เกมหลังสุดของทางบาเยิร์นมิวนิกเองเสมอ 1 ชนะ 4 ครับ นัดล่าสุดเล่นในรายการนี้ถล่มโอ๊กแลนด์ไปถึง 10-0 ส่วนโบคาจูเนียร์เอง 5 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ 3 เสมอ 2 ครับ นัดล่าสุดเสมอเบนฟิก้ามา 2-2 ความพร้อมของทางบาเยิร์นมิวนิกเองวันนี้น่าจะมีการ rotation นักเตะพอสมควรครับอาจจะให้โอกาสหน้าใหม่ๆได้ลงทำศึกนะครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานทาเองแต่ทางทอมบิวช็อกเนี่ยยังไม่ได้ลงนะครับยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ส่วนทางจามูมาเซล่าเองเกมที่แล้วทำแฮตทริกนะครับทำประตูได้อย่างสวยงามหลายลูกทีเดียวมีโอกาสได้รับเลือกลงคู่กับแฮร์รี่เคนอีกหนึ่งเกมครับในสำหรับค่ำคืนนี้มาดูความน่าจะเป็นในค่ำคืนนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกผลงานกำลังร้อนแรงนะครับในนัดแรกถล่มโอ๊กแลนด์ไปถึง 10-0 ครับส่วนทางโบคาจูเนียร์เองเล่นเกมเดือดครับพลาดท่าเสียนักเตะไปหลายรายพอสมควรนะไม่ว่าทางเซนเตอร์จะโดนใบแดงเองในเกมที่เสมอกับเบนฟิก้ามา 2-2 วันนี้แฮนดิแคปเปิดมา 2 ช่วงตัวฝั่งบาเยิร์นครับวันนี้ก้าวเชื่อว่าบาเยิร์นเหนือกว่าทุกกระบวนท่าครับไม่น่าสู้ไหวนะครับสำหรับทางโบคาจูเนียร์เองโบคาจูเนียร์เองเล่นในเกมลีกก็ไม่ค่อยดีด้วยสถิติหลังๆที่ผ่านมาวันนี้ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับน่าจะเก็บ 3 แต้มได้อีกรอบครับ2ช่วงตัวมีให้เห็นครับก้าวเชื่อว่าทะลุเลทอย่างแน่นอนเชียร์ไปทางบาเยิร์นมิวนิกไม่ผิดหวังครับก็จบไปร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์วิจารณ์ศึกฟุตบอลวันนี้ของก้าวครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ก้าวแล้วก็ทีมงานวางบอลครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับอยากมีกำไรมากกว่านี้ปัดขวาทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์นะครับมาเริ่มเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวก้าวได้ครับรับประกันมีกำไรก่อนนอนทุกคืนครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณมากครับ